สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะกรุงเทพเป็นมหานครเมืองใหญ่ที่มีถนนหนทางมากมายมีตรอกซอกซอยแยกออกไปอีกนับไม่ถ้วนนะคะอาชีพที่เกิดขึ้นก็นานาอาชีพแต่มีอยู่อาชีพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่จะเห็นได้แทบทุกปากซอยเลยนะคะคืออาชีพรถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งในแต่ละวินก็จะมีตั้งแต่สิบคันไปจนถึงเกือบร้อยคันค่ะซึ่งเหตุนี้เองได้สร้างปัญหาให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนตลอดจนผู้ที่ใช้ทางเท้านะคะในบริเวณแต่ละปากซอยก็จะเกิดความติดขัดคับคั่งอย่างมากค่ะซึ่งในวันนี้ทางรายการได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่ามีรถจักรยานยนต์รับจ้างนั้นจอดกีดขวางทางจราจรในหลายๆพื้นที่เราก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูก็พบว่ามีหลายๆพื้นที่จริงค่ะส่วนจะเป็นพื้นที่ใดบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษกเจ็ดหรือว่าซอยนาทองนะคะซึ่งซอยนี้ดังภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งจอดอยู่ริมถนนนี้เป็นเวลานับปีแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้ไม่ได้มาดำเนินการใดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสาย การจราจรก็ยังไม่ติดขัดเท่าที่ควรนะคะแต่ถ้าลองมาดูตอนเช้าสิคะรถจะติดมากพิเศษเลยค่ะในซอยนี้ ปัจจัยหนึ่งที่เกิด ที่ทำให้รถติดนะคะก็คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะที่จอดอยู่ริมถนนสองข้างทางนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เห็นได้ชัดเลยคือป้ายทะเบียนถ้าเป็นรถรับจ้างนะคะจะต้องเป็นป้ายทะเบียนสีเหลืองแต่บางคันสิคะจะเป็นสีขาวซึ่งก็ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะคนที่เดินทางเท้านะคะก็ต้องออกมาเดินริมถนนมากขึ้นค่ะเนื่องจากมีรถจักรยานยนต์นั้นจอดกีดขวางอยู่ซึ่งก็เป็นอันตรายกับผู้ที่เดินทางเท้าหรือผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากค่ะ นี่ก็เป็นผู้ที่ใช้ถนนที่เดินผ่านทางวินมอเตอร์ไซค์มาเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีวินนี้อยู่ค่ะพี่คะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เดินผ่านมาตรงนี้แล้วต้องเดินออกมาเกือบถึงถนนเนี่ยรู้สึกยังไงกับวินมอเตอร์ไซค์ว่าเขาจอดเกะกะไหมหรือยังไงคะ
อืมก็เกะกะนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเดินมาใช่ไหมครับรถก็สวนทางมันทำให้เราเดินแล้วรู้สึกว่าอันตรายถ้ารถสวนมามันจะทำให้เราอันตรายมากๆกับรถที่สวนมานะครับอาจจะเฉี่ยวเราก็ได้หรือ เราหลีกทางนิดนึงอย่างเงี้ยครับมันเกะกะก็อยากฝากให้ช่วยทางกทมนะครับจัดหาสถานที่วินจอดข้างทางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ตอนเช้า แต่ตอนเย็นนะครับข้างไหม
ก็คับคั่งครับ
ครับข้างมากเลยใช่ไหม
ครับ
ตำรวจได้เข้ามาดูแลไหมเคยเห็นไหม
ก็ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นตำรวจมาดูแลเลย
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเสาไฟฟ้าก็ออกมานอกถนนแล้วและยังมีรถจักรยานยนต์ยังจอดออกมานอกถนนอีกคุณผู้ชมลองนึกภาพดูสิคะว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ยรถสวนไปสวนมาแถมยังมีคนเดินขยับออกมาทางถนนอีกจะอันตรายแค่ไหนคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะไปดูพื้นที่วินมอเตอร์ไซค์พื้นที่อื่นบ้างค่ะ
การดื่มสุราทำให้การตัดสินใจช้าลง ตอบสนองช้าลง ตาย เร็วขึ้น ตั้งสติก่อนสตาร์ท ดื่มไม่ขับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกวินหนึ่งนะคะซึ่งตั้งวินอยู่บนฟุตบาทเลยแล้วก็นำรถจอดบนทั้งฟุตบาทแล้วก็ข้างล่างพื้นถนนนะคะผู้ที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาก็จะเกิดความยากลำบากอาจจะต้องลงมาเดินบนถนนซึ่งตอนเช้านะคะคุณผู้ชมบริเวณซอยนี้ซึ่งเป็นซอยประชาสงเคราะห์สิบนะคะก็จะเกิดความคับคั่งหนาแน่นในเรื่องของการจราจรมากค่ะผู้ที่เดินทางเท้าก็ต้องลงมาเดินตรงถนนอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ที่สัญจรโดยทางเท้าได้นะคะและคุณผู้ชมคะวินที่เขาตั้งอยู่เขาใช้เต็นท์มาตั้งแบบนี้ก็เหมือนกับการตั้งวินถาวรเลยล่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวินนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวินนะคะที่ มีป้ายขาวและป้ายเหลืองรวมไปถึงไม่มีป้ายทะเบียนปนอยู่ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะดูสิคะว่าวินนี้เขาตั้งอยู่บริเวณริมถนนยังไม่พอยังตั้งอยู่บริเวณทางโค้งด้วยรวมไปถึงมีการนำเต็นท์มาตั้งนำโทรทัศน์นำโต๊ะมาตั้งกีดขวางนะคะก็เป็นการลำบากให้สำหรับผู้ที่เดินสัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้ด้วยนะคะ สังเกตคนที่เดินนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกวินหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดห้วยขวางนะคะก็เป็นวินที่ตั้งอยู่บริเวณทางโค้งของซอยเลยนะคะก็จะเห็นถึง ความแออัดแล้วก็เวลาเดินนะคะก็จะคับแคบมากเลยอะค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นการต่อคิวของวินนะคะซึ่งออกมาจากซอยทีละคันเลยนะคะ ค่ะและที่สำคัญนะคะตรงจุดนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกวินหนึ่งนะคะที่ตั้งอยู่ปากซอยประชาอุทิศสิบห้าค่ะคุณผู้ชมคะวินนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาบอกว่าเดินทางเข้าออกจากซอยนี้ยากลำบากมากเนื่องจากว่าวินมีวินนี้ตั้งอยู่ค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางเหลือแค่นี้เองค่ะเลี้ยวเข้ามาก็ต้องเจอรถนี้จอดอยู่ด้วยก็จะทำให้การสัญจรนั้นยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะอยู่ใกล้ติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะคุณผู้ชมคะก็จะทำให้การสัญจรของคนที่เดินผ่านไปผ่านมานั้นลำบากมากยิ่งขึ้นยิ่งมีรถแท็กซี่มาจอดอย่างนี้แล้วด้วยคนก็จะต้องลงมาเดินที่ถนนใหญ่มากด้วยค่ะ นี่คือซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดหรือซอยสวัสดีนะคะซึ่งเดินมาไม่กี่สิบเมตรก็จะพบกับวินมอเตอร์ไซค์วินนี้แล้วค่ะซึ่งในตอนเช้านะคะก็จะมีรถวินมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยทำให้ซอยนี้การจราจรติดขัดด้วยค่ะซอยนี้นะคะก็เป็นซอยของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอาศัยอยู่ในซอยนี้ด้วยเช่นกันค่ะยังเป็นเช่นนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือซอยของอดีตนายกรัฐมนตรีของเราก็ยังมีจุดจอดมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งป้ายขาวและป้ายเหลืองผสมกันอยู่อีกนะคะ ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะคะแบบนี้ป้ายขาว ค่ะคุณผู้ชมคะรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะออกไปนะคะก็เป็นป้ายขาวอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวินนะคะซึ่งมาเปิดใหม่ตรงนี้ค่ะเปิดอยู่ตรงบริเวณสะพานภูมิพลนะคะหรือสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมค่ะก็เปิดบนฟุตบาทเลยค่ะตรงนี้นะคะก็เดินลำบากอยู่แล้วเนื่องจากมีร้านอาหารอยู่ด้วยแถมยังมีวินมาตั้งมีโต๊ะวางเกะกะมากมายเลยค่ะ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตั้งแต่ซอยรัชดาภิเษกเจ็ดหรือว่าซอยนาทองและอีกหลายๆวินที่เราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมไปนะคะโดยเฉพาะซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดหรือว่าซอยสวัสดีซึ่งเป็นบ้านพักของอดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังมีการจอดรถกีดขวางการจราจรอยู่รวมไปถึงทุกๆวินที่เราเห็นไปนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีรถป้ายขาวปะปนอยู่ด้วยค่ะซึ่งในเรื่องนี้ประชาชนเดือดร้อนกันอย่างมากนะคะและสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะไปฟังเสียงของประชาชนที่เดือดร้อนกันบ้างค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอเรื่อยๆ
เรื่อยๆว่าแต่ว่า แล้วเรื่องเรียนอะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องเรียนพ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ห่วงได้ยังไงหนังสือแล้วดูบ้างหรือเปล่า
ดู แหมหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย แป๊บนึงนะคะพี่ พ่อคะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
ค่ะลุงคะการใช้รถใช้ถนนบริเวณปากซอยเนี่ยที่มีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างจอดอยู่ คุณลุงคิดว่าการสัญจรมันจะสะดวกไหมคะ
มันก็ ที่จริงนะวินมอเตอร์ไซค์พวกนี้รถของเขาจะคันเล็ก มันไม่ได้กีดขวางอะไรมาก ที่การที่เราซอยของไอ้ช่องนนทรีนี่นะ ที่มัน รถแน่นนะคือรถที่ลัด ลงมาจาก วงแหวนอุตสาหกรรม และจะลัดออกนราธิวาสหรือจะลัดออกสาธุประดิษฐ์จะเป็นรถใหญ่ช่วงเช้านี่จะติดมาก นะฮะมอเตอร์ไซค์ผมว่าก็เขาก็มีส่วนนิดหน่อยแต่ไม่มากนักเพราะเขาเป็นรถคันเล็กมากและเขาก็หลบเลี่ยงง่าย
รถป้ายขาวของเขาที่ยังมีมีกันอยู่ทุกวินเนี่ยคุณลุงรู้สึกไงกับในเรื่องของป้ายทะเบียนบ้างคะ
ว่าป้ายขาวเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นที่ระบบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ว่าอนุญาตให้เขาใช้หรือเปล่า ธรรมดารถรับจ้างมันจะเป็นป้ายเหลืองใช่ไหม แต่เจ้าหน้าที่รัฐมากกว่าที่ไม่อำนวยความสะดวกไม่ออกให้เขาหรืออะไรเช่นนี้นะ
แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยควรจะเข้ามาจัดการกับในเรื่องของป้ายขาวยังไงคะ
กรุงเทพหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเขตหรืออะไรใช่ไหมคะ คือว่าเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยนะผมว่า เขาน่าจะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทะเบียนรถนะเพราะทะเบียนรถมันควรจะเป็นเรื่องของ เจ้าหน้าที่ตำรวจในฝ่ายหรือว่า กรมกระทรวงคมนาคม นะฮะ
แล้วสุดท้ายนี้ลุงอยากจะฝากอะไรไปถึงหน่วยงานของรัฐไหมเกี่ยวกับเรื่องรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
คือว่ารถจักรยานรถรับจ้างเนี่ยนะ ที่จริงเนี่ย มันก็สะดวก กับคนที่ไม่มีรถใช้ไปตลาดไปอะไรพวกนี้เพราะมันสะดวกรวดเร็วนะฮะ ตอนนี้จะฝากเรื่องจักรยานรับจ้างนี่นะให้ดูแล ความปลอดภัยหน่อย คือว่าสวมหมวกกันน็อกหรืออะไรพวกนี้เพราะบางคันก็มีแต่คนเขียบขับขี่ สวมแต่ไม่มีหมวกอะไรไว้ให้ผู้โดยสาร นะแล้วกัน แต่ผมว่าในซอยของเรามันก็คงไม่ไปไกลนักอะอย่างดีก็วินก็วิ่งไป แง่ตลาดสาธุประดิษฐ์นะฮะแต่ที่จะฝากก็คือ ควรจะเป็น รถที่จอดสองข้างทางถ้าเป็นไปได้นะ ในส่วนของถนนช่องนนทรีเนี่ยไม่อยากให้มีวันจอดรถเลยไม่ว่าจะวันขี้ฝั่งนี้วันคู่ฝั่งนู้นเพราะถนนของเรามันสองเลนเท่านั้น นะฮะเพราะจอดแล้วก็เลนหนึ่งแล้ว แล้วยังมี พวกทำธุรกิจอะไรต่างๆเช่นโรงเหล็ก และก็โรงที่เก็บ เขาเรียกว่าซาเล้งขยะอะไรพวกนี้กองหัวมุมว่าช่องซีเนี่ยตัวนั้นนะตัวกีดขวางการจราจรมากนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขต ไม่รู้มีผลประโยชน์กันหรือเปล่านะให้มาจัด
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังเสียงของประชาชนไปท่านหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาฟังเสียงของอีกท่านหนึ่งกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับความคิดเห็นในเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จอดอยู่บนฟุตบาทค่ะ บนทางเท้านี่มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจอดอยู่เต็มไปหมดเลย การใช้เส้นทางเดินเท้าเนี่ยสะดวกไหมคะ
ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจอดกันเกะกะ คนเดินทางเท้านี่ จะเดินไม่ค่อยได้ต้องลงไปเดินข้างทางข้างถนน
อย่างนี้ก็เป็นอันตราย
อันตรายครับ
ค่ะ
ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนี่ช่วงเช้าช่วงเย็นนี่โอ้รถเยอะมาก
อืมค่ะแล้วส่วนมากเนี่ยป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี้เป็นสีอะไรเท่าที่คุณเห็นคะ
เท่าที่เห็นจะเป็นสีขาว
สีขาวถูกต้องไหม
เยอะมากกว่าสีเหลือง
สีขาว
ไม่ค่อยถูกต้องมันไม่ เป็นไปตามที่ขนส่งเขากำหนดมา
อืมค่ะ แล้วส่วนมากจะใช้เส้นทางในช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อืมรถติดไหม
ก็ติดมากเลย
อืมค่ะ แล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็ฝากไปถึงหน่วยราชการที่รับผิดชอบช่วงเรียกว่าให้มอเตอร์ไซค์จอดบนทางเท้า และ เจ้าหน้าที่ขนส่งกวดขันเรื่องป้ายทะเบียนให้ถูกต้องด้วยครับ
ค่ะเราก็ได้ฟังเสียงของชาวบ้านไปแล้วนะคะ หลายเสียงด้วย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้างค่ะ ท่านคะจักรยานยนต์รับจ้างที่จอดกีดขวางบริเวณทางร่วมแยกหรือว่าปากซอย ปัญหานี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาก ปกติแล้วทางบกจรนี้มีการกวดขันดูแลยังไงคะ
คือเรื่องเรื่องการ กระทำผิดกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรอยู่แล้วซึ่งเป็นนโยบายโดยเฉพาะการจอดรถกีดขวางจราจรซึ่งเป็นนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจจราจรอยู่แล้วแต่คราวนี้แล้วถ้าเกิดเรามาพูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงๆการเรื่องมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการดูแลเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างโดยมีทั้งขนส่ง มีทั้งสำนักงานเขตแล้วก็ตำรวจสนท้องที่ซึ่งเป็นคณะกรรมการร่วมกันในการพิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับการจัดตั้ง ความถูกต้องทั้งหมดระเบียบต่างๆทั้งหมดของเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่นี่มันก็มีปัญหาอยู่ว่า วันนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเยอะ พอเยอะแล้วไม่เป็นอาชีพอาชีพที่สุจริตซึ่งเราควรจะสนับสนุนด้วยแล้วก็สะดวกรวดเร็วกับประชาชนทั่วไปทีนี้ก็เกิดปัญหาว่าพอเยอะขึ้นเนี่ยที่จอดไม่พอ ก็จะมาจอดตามปากซอยตามอะไรเนี่ยคือกฎหมายเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า ตามการจอดเนี่ย ในทางร่วมทางแยกเนี่ยระยะสิบเมตรเนี่ยจะต้องไม่จอดเพราะว่าไอ้ข้อบังคับที่ออกมาเนี่ยเขาออกมา การห้ามหยุดห้ามจอดก็เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นการดำเนินการของ ของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย คือควรจะคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางทั่วๆไปด้วยให้เขาได้รับความปลอดภัยและความสะดวกด้วย คือตอนเนี้ย เราต้องยอมรับว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ขยายตัวเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อขยายตัวเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งสิ่งที่เราภาครัฐ
ครับ ครับ
จะต้องไปดูแลพวกเขาเนี่ยจะต้องให้อยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องควรคำนึงถึงที่สุดคือเรื่องเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคำนึงถึงความปลอดภัยผู้โดยสารเนี่ยเราต้องมองว่าศักยภาพของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขาเพียงพอที่จะดูแลผู้โดยสารได้หรือเปล่า
ครับ
นั้นภาครัฐต้องกำหนดก่อนเรื่องการแต่งกาย
ครับ
ต้องให้เกิดความชัดเจนว่าคุณเนี่ยอยู่วินไหนอย่างไรอะไรยังไงมีประวัติที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ว่าอนุญาตมาเท่านี้คุณไปขายเสื้อวินกัน
ครับ
คุณไปเช่าเสื้อวินกันมาแล้วปรากฏว่าพอมีปัญหาปั๊บเนี่ย
ครับ
มันตามตัวไม่ได้แต่กลับกลายบอกว่าเสื้อเนี่ยให้เช่าซึ่งมันผิดกฎหมาย
ครับ อืม
นั้นเราต้องมาดูแลอ่าหมวก
อืม
ที่ใส่อาจจะต้องมีการระบุสถานที่ตั้งของวินที่ชัดเจน
ครับ
อะไรคือเห็นง่าย
ครับ
แล้วก็สำคัญนี่คืออยากอยากให้มองเห็นคือเรื่องความปลอดภัยเรื่องความรับผิดชอบ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
สมมุติเรารับนักศึกษาไปคน
ครับ
เกิดเขาใส่กระโปรงยาวมากระโปรงเข้าไปพันกับ
สเตอร์
โซ่
ครับ
หงายท้องร่วงลงมาเขาต้องผ่าตัดสมองถามว่าความรับผิดชอบเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าตัวมอเตอร์ไซค์รับจ้างไหวไหมผมว่าบางทีในกลุ่มเนี่ยควรจะไปพูดไปคุยกันว่าเราหาอะไรที่รองรับเช่นทำประกันกันได้ไหมประกันเป็นรายปีอะไรหรือยังไงก็ลองไปคิดดูที่ว่าที่มันสามารถทำให้คนขับเนี่ยสบายใจไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้วหนี
ครับ อืม
คือมันมันไม่ถูกต้องเราต้องมารับผิดชอบสังคมร่วมกัน
ครับ
ไม่ใช่มาให้แต่ตำรวจรับผิดชอบสังคมให้ส่วนราชการคนปฏิบัติเองต้องรับผิดชอบสังคมร่วมกันด้วย
อืม อืม พรบก็ได้ไม่เยอะ
ครับ พรบได้ไม่เยอะฮะ
ครับ
อ่าผมยกตัวอย่างเลยที่ผมชอบมากคือที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ ครับ
มหาลัยเกษตรศาสตร์เริ่มต้นเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไปก็ยังวุ่นวายอยู่
ครับ
พอตอนหลังเขาเริ่มตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นนั่นกันขึ้นมาแล้วมีแม้กระทั่งการที่จะดำเนินการในการทำประกัน
อืม
เพราะเนื่องจากว่าเมื่อเมื่อมีประสบอุบัติเหตุและนักศึกษาเนี่ยล้มตกลงมาจากรถหัวฟาดแล้วเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเสียค่าใช้จ่ายสูงปรากฏศักยภาพเขาไม่มี
อืม ครับ
พอไม่มีมันก็เกิดเกิดปัญหาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เลยหัวหน้าวินต่างๆเนี่ยเขาก็มีแนวคิดที่จะทำซึ่งเขาทำอยู่แล้วล่ะก็ทำประกันขึ้นมา
อืม
มันก็ช่วยได้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วการดำเนินการเกี่ยวกับการเคารพเรื่องกฎหมาย
ครับ
คือแต่ละวินเนี่ยมีคณะกรรมการวินอยู่แล้ว
ครับ อืม
อย่าปล่อย
ครับ
อย่าปล่อยอย่างมหาลัยเกษตรเราจะไปดูเลยทุกๆเช้าเนี่ยหัวหน้าวินเขาจะมายืน
ครับ อืม
ตั้งเขามาจัดระเบียบดูแลความเรียบร้อยดูการแต่งกายดูไอ้คนนี้คือคนในวินจริงๆเพราะคนเป็นหัวหน้าวินเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคนนี้คนนอกคนในวิน
อืม ครับ ใช่ ครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเอาลูกเอาหลานมาหยุดก่อน
ครับ
ต้องมีการตรวจเช็คอะไรกันให้เรียบร้อยอย่างเนี้ย
ต้องให้ได้ตามกติกาของกฎหมาย
ถูกต้อง
เสื้อ
เสื้อ
หมวก
หมวก
การแต่งกาย
การแต่งกายค่าโดยสารต้องชัดเจน
รถ
รถถูกต้อง
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถต้องถูกต้องไม่ใช่ว่า กฎหมายบอกว่าต้องป้ายเหลืองสาธารณะคุณไปเอารถป้ายดงป้ายดำที่ไหนมาวิ่งกันผิดกฎหมายนะฮะซึ่งตำรวจจับอยู่แล้วตอนนี้ตำรวจจับชัดเจนโอเคละเมื่อจับแล้วอาจจะมีบางส่วนซึ่งอาจจะขอขอไปแล้วขอไปแล้วแต่ป้ายยังไม่ออกมาโอเคอย่างเงี้ย
ครับ อืม ลักลอบ อืม เราก็เตือนไป
มีหลักฐานที่ชัดเจนก็โอเคใช้ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณเข้ามาแบบดุยๆเข้ามางี้ตำรวจเขามีข้อมูลที่ดำเนินการอยู่แล้ว
และในส่วนของบางวินที่ทางรายการได้ไปตรวจสอบมา ก็มีเอาไปจอดบนฟุตบาท ตรงเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเทศกิจ
อ่า
ทางสน.มีเคยประสานงานเรื่องนี้กับทางเทศกิจบ้างไหมครับ
คือมันมันอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยอ่าโอเคละกทมเราพูดถึงกทมเขารับผิดชอบเรื่องฟุตบงฟุตบาทอะไรอยู่แล้ว
ครับ
แต่อันนี้กฎหมายของเราก็ยังบังคับใช้การขับรถบนทางเท้าอะไรก็ผิดอยู่แล้ว
ครับ
โดนโดนจับอยู่แล้วอันนี้การไปจอดบนทางเท้าก็ผิดอีก
ครับ
แต่คราวนี้เข้าใจว่าบางส่วนบางที่เนี่ย
ครับ
คืออาจจะยังไม่มีที่ที่จะรับส่งแต่วินเกิดแล้ว
ครับ
วินเนี่ยเกิดแล้วแต่ว่าสถานที่เนี่ยที่จะจะให้วินพักรถอ่ะ
พักรถจุดพักรถไม่มี
ไม่มี
อืม
มันก็เลยเกิดเหตุว่าโอเคละทางทางคณะกรรมการเขาอาจจะบอกว่าห้าคันแต่นี่แหละพอไปถึงการปฏิบัติเนี่ยผู้ควบคุมวินเนี่ยคุณไม่รักษากติกาตรงนั้น
ครับ อืม ครับ
ครับมันก็เลยทำให้ประชาชนเดือดร้อนจนเกิดการร้องเรียน
อืม
ถ้าหัวหน้าวินลงมาขออนุญาตแล้วคุณลงมาช่วยกันถึงบอกว่าตำรวจไม่ได้โทษหัวหน้าวินไม่ดูแลแต่ถึงบอกว่าทุกคนมีหน้าที่
อืม
เป็นกลไกของการดำเนินการมาช่วยกันดำเนินการซะ
ครับ
หัวหน้าวินคุณวิ่งขออนุญาตมาแล้วเนี่ย
ครับ
ได้รับอนุญาตแล้วคุณไปคุมให้อยู่
ครับ
ไปคุมให้อยู่ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วตำรวจไม่จับแล้วก็ทำไม่ใช่คือพอแต่พอตำรวจไปจับไปนั่นเสร็จปั๊บอ่ะก็เกิดคือรู้ๆกันอยู่ว่าคุณก็ไปเที่ยวร้องเรียนแล้วคือ
ครับ
มันก็เกิดปัญหาอย่างไรกระทบกระทั่งกันอีก
คือทางรายการไปเห็นเนี่ย จะมีโต๊ะนั่งก็ตั้งกันเยอะแยะเรี่ยราดไปหมด ทั้งคนในวินทั้งรถจอด บางทีบางที่เอาเต็นท์ไปตั้งเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นล่ำเป็นสัน เป็น เป็นหลักเป็นฐานไปเลย
อ่านี่แหละคือจริงๆเขาไม่มีกฎหมายให้ไปกางเต็นท์กางอะไรเลยนะฮะ
ครับ
คือถ้าคุณจะทำคุณต้องไปทำที่พักรถที่อื่นแต่การที่ทางทางสาธารณะ
ครับ ครับ
เขาไม่ให้ทำอยู่แล้ว
เป็นเพิงอะไรก็ไม่ได้เลย
ถูกต้องคุณจะต้องไปในในที่ที่มันไม่ใช่ที่ที่สาธารณะจริงเช่นตามถนนเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะก็บอกแล้วบอกว่าคือการดำเนินการเนี่ยเขาอนุญาตไปก็เพื่อความสะดวกความปลอดภัยของประชาชนอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อยู่ๆมาล็อกพื้นที่เป็นอาณาจักรของตัวเองปรากฏว่าพอไปกีดขวางชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนมาจะเลี้ยวเข้าซอยไปเข้าไม่ได้พอสอบถามพอพูดหน่อยกลับกลายเป็นตาเขียวใส่เขาไปมีความรู้สึกเกรี้ยวกราดเขาเนี่ย
อืม กระทบกระทั่ง อืม ครับ
มันมันมันเป็นอะไรที่ที่ไม่เหมาะสมจากใจของตำรวจเลยนะฮะตำรวจเนี่ยสนับสนุนอาชีพที่สุจริตอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นอาชีพเนี่ยตำรวจยินดีสนับสนุนภาครัฐยินดีสนับสนุนแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับประชาชนความรวดเร็วโดยภาวะการจราจรนี้เป็นประโยชน์แต่จิตสำนึกของผู้ให้บริการเนี่ย
ครับ
ต้องต้องมี
ต้องมี
ถ้าเกิดเราเราไปมองแต่เรื่องรายได้ โดยไม่ไม่คำนึงถึงความสะดวกปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางที่ใช้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาอย่างเนี้ย
อืม
นั้นก็ต้องต้องฝากฝากไปยังผู้ผู้ประกอบการมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งหลายคือ เสียเวลานิดนึงคณะกรรมการต่างๆเสียเวลามาดูแลลูกน้องตัวเองมาจัดระบบมาอะไร อำนวยความสะดวกให้ประชาชน
ครับ
เพื่อการันตีความปลอดภัยแก่ประชาชนให้ได้
ครับ
คือไม่ต้องให้ตำรวจ ไม่ต้องให้หน่วยงานภาครัฐมาบังคับใช้กฎหมายคุณทำตามข้อบังคับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เขาให้มา
ครับ
ทำให้ถูกต้อง
ครับ
คือสังคมเราก็ไปกันได้ขอร้องเลยอย่าอย่าให้
ครับ
ต้องมาฝ่ายกฎหมายต้องบังคับใช้กฎหมายอยู่ตลอดแล้วคุณถึงทำ ทำโดยจิตสำนึกเลย
หากประชาชนดูรายการนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดมีปัญหาอย่างที่ว่านี่เกิดขึ้นน่ะจะร้องเรียนได้ที่ไหนครับ
สอนอท้องที่ทุกสอนอเนื่องจากสอนอท้องที่ทุกสอนอเนี่ยคือคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขาจะมีการประชุมกันทุกเดือนทำเรื่องกันไปแล้วเขาจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาวินัยของแต่ละวิน
ครับ ว่าคันไหน
ปัญหารถจักรยานยนต์รับจ้างที่จอดกีดขวางบริเวณทุกปากซอยภายในกรุงเทพมหานคร ภาพต่างๆที่คุณผู้ชมได้ชมไปก็เห็นกันไปแล้วนะคะ และยืนยันได้ว่ามีการจอดรถกีดขวางทางจราจรจริงค่ะ ตลอดจนเราก็ได้ฟังเสียงของผู้ที่ใช้เส้นทางหลายๆท่าน รวมไปถึงฟังเสียงของพันตำรวจโทสนองแสงมณี ท่านก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการดูแลวินจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ว่าควรที่จะมีการบริหารจัดการดูแลวินอย่างไร ท่านก็ได้บอกกับเรามาอย่างละเอียดและชัดเจนมากค่ะ เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมแบบนี้ทางรายการของเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ วันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะส่งเรื่องราวร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวที่อยากจะให้ทางรายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ